เปลี่ยนหน้าหน่อยดิ
ฮะ
เปลี่ยนหน้า โอเคขอบคุณครับ
ตรงนี้มันแตกต่าง
ตานถ่ายรูปกับน้องไหม
ทำนาอย่าเสียไรทำนาอย่าเสียไร ทำอย่างไรถึงจะไม่เสียเธอ อยากกินขอบชีสต้องสั่งพิซซ่า แต่คิดถึงจังเลยค่ะ ที่นี่มีให้เธอ อะไรวะ ไหนมาอ่านให้ฟังหน่อยยังไงนะ ยังไงนะยังไงนะ ยังไงนะยังไงอ่านให้ฟังหน่อย มาจะให้ไหมเหรอ
ตีท่าตาหน่อย
อะไรนะ ยาวด้วยนะ
แม่ขาวขึ้นจังเลยอ่ะ
หนาวเหรอ ไม่ดีเหรอ
ได้ค่ะดิ
ปกติ ตัดผมมากเลยนะมันจะใส่ ฮะ
อะไรหรอ
ไปติ่งดาว11มา
ได้สิครับ
พี่เอกดาว 11
ฮะ
พี่เอกดาว11เหรอ
ไขมันจะหมดตัวแล้ว
เออ จีเข้าไปยังไงรถขับรถเหรอ
คือตั้งใจให้ทายา
จีถ่ายแน่
มันจะได้เป็นแผลเป็นของชีวิตจะได้รู้สิ่งจำ
อัดคลิปอยู่ปะ
ฉันลงจริงๆนะ
ถ่ายเปล่า
มันไม่น่าเกลียด
ไม่ได้อัดนี่
ฉันลงจริงๆนะ
ไม่ชอบ ทาเพดูดอยเดี๋ยวป่ะเดี๋ยวเขาซื้อให้ ตีเอาเปล่า รถเพดูดอยมันจะช่วยลดแผลเป็น
CD อังเปา
มีอ่างเปาด้วย
อ๋อ
มาสิจ้าน้อง
อ๋อ เออ
ไม่ต้องใกล้ขนาดนี้ก็ได้แม่
แม่
ถ่ายไม่ถูกแล้วเนี่ย หน้าแก่แล้ว
เอาเร็วสิ
หน้าแดงจนไม่รู้จะแดงยังไง
กดเร็วๆได้ไหม
วนอีกอะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ไงพี่เอกนี่ไงที่มันชวนพี่มา
อ๋อไปรอเดิน11มาครับ อ๋อพี่ก้างมาเหรอครับพี่ก้างมาตอนเช้าไม่ใช่เหรอ มาอีกเหรอมาทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ไม่ได้ถามจะโทรถามแป๊บนึง
โอเค
นี่เป็นตุ๊ดเหรอ
ได้
สาวขึ้นทุกวันแล้ว
อยากเล่นเกมทีเวิลบ้างอ่ะ
ไปเล่นสิ
ซีดีเข้ามาซีดีก็ไม่ได้เล่นเลยไม่เล่นเลยเนี่ย
อ๋อเล่นเดี๋ยวนี้เขาเล่นแล้วเหรอ
อะไรนะ
เขายิงปะ เขายิงปะ
มากูถ่ายเย็ดไหมเย็ดตัวซีดีโคตรตลกอ่ะ
ห้องนอนซีดีก็ไม่หน้าตา หน้าโคตรเจียบมาก
ห้องนอนซีดีก็ไม่มีเข้าใจไหมอ่ะเข้าได้เลยอ่ะ
จริงเหรอ
เข้านอนเลยเหรอ
ป้าป้าห้องแก
เมื่อวานพี่กั้งได้เล่นแล้ว
พี่มินได้อ่านมาตะกี้
พี่ก็ไปเล่น
เข้าไปเอาลูก เป็นตุ๊ดเหรอ
เขามี
เอาลงให้หมดเลย
ไม่มีต้องเล่น
เนี่ย
ในคอม
ยากอ่ะ
เราเล่นไม่ได้เล่นยากเลยค่ะ
ดีดี มาสิคะ
ใครเราก็ฟีดต่อแถวเลยค่ะ
มีแสง
เฮ้ยมึงนี่สวยจังเฮ้ยถ่ายกับซีดีด้วยติดด้วย
มางานมาไม่เห็นหน้า
หน้าแดงหน้าแดงเลยไม่อยาก
ร้อนเลย
เข้าไปก่อน
อะไรมา
ถ่ายรูปหน่อย
ขาว
กล้องนี้สวยแล้วเร็ว อ้าว
ไปไหนมาจ๊ะ แน่แน่ใจหรือเปล่า
อะไรนะนั่งหน้าเลยค่ะเห็นแล้วเนี่ย อย่าแล้วเต็มเลย
ดีจริงมันเอากล้องมาหรือไม่ถ่ายดีอ่ะ
ไหนดูกล้องหน่อยดูกล้องหน่อย เฮ้ยจริงๆอยากดูอยากดู
เป็นไร
เออ
เหนื่อยใช่ไหม
อ๋อแบบว่าที่เต้น ที่ถ่ายรูป
ว้ายไม่ชัด หันมาอีกรูปนึง
ถ่ายรูปไว้
โอ้โหแล้วลูกเอ๋อด้วย
รูปเออ หันหน้ามาหน่อย
ถ่ายด้วยอ่ะ
อยากถ่ายรูปอ่ะ
โอ้ย
เออ ไล่แล้วเหรอ
สตาร์ทแล้วนะ
ครับ
ถ่ายด้วย เฮ้ยขอถ่ายรูปหน่อย
หน่อยเดียว